<coughs> กกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็ มาอยู่กับเกม Racing นะที่ผมเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้ มาเดี๋ยวซิว่ามันจะเป็นไง แล้วไงอ่ะกูโดน job focus look like to go time มา let's go time แม่งปรับอย่างอื่นไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ้ยแม่งเป็น first person ด้วยขอเป็น third ได้ไหม นี่เขาเรียกว่าทางลัดนะ ทางลัดของนักซิ่ง <laughs> โอ้ย อ่าโดนอเมริกาแซงไปแล้วนะ เราไม่ยอมเราเป็นไทยแลนด์ คงก็ไปครับ ช้อนตูดแม่ง ใครเลี้ยวอะเบียดไอสัตว์ Top right to camera to change อะไรนะ Tap the icon to the top right to change the camera อ๋อ เปลี่ยนวิวนี่เองนะฮะ เฮ้ย เยี่ยม แต่ว่าจำนะฮะเกมนี้ เกมชื่อว่า Real Racing นะสามของเกม อี เอ สามารถไปโหลดกันได้นะฮะ มันสุดๆนะฮะ เพิ่งเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวนี้ผมจะสามารถแซงไอ เฮียอะไรสักอย่างชื่อคนชื่อคนอังกฤษแน่ปะวะ ปัดตูดฮะ อ๋อ แซงได้แล้วฮะแซงไปหลายเมตรเหมือนกัน โอ้ยอย่าเข้าซ้ายอย่าเข้าซ้าย กราฟิกสวยมากๆเลยนะฮะ ยอมรับเลย Watch Dogs ยังอายกราฟิกแบบนี้ มันเลี้ยวทางไหนวะ อ๋อ เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงล่ะ โอ้โหเพลง เพลงโคตรแจ๊สเลย เออ กินข้าวหรือยังนี่ก็ เที่ยงจะเที่ยงคืนแล้วฮะปี อืมพวกผมบอกบอกอืม อะไรอ่ะ อืม อ่ะฮะ อันแรกมาดูที่คอนโซลเหลือเลยฮะ ฮะ ไงอะแล้วไงต่ออ่ะเริ่มมาทางขวาแล้วอ่า cursor โคโรโลโอ้ปั้นโมเดลรูปสวยมันดีเหมือนกันไม่ใช่โมเดลนะเป็นรูปภาพสวยไหม เยี่ยม enter เลย แต่ว่าแจ่มฮะเกมนี้นี่ บายเลยเหรอ นั่นบายไงอะ confirm launch เลย lead คืออ่านว่าอะไรวะ launch แล้วกันนะฮะ lead ที่แปลว่าสนามอ่ะ ใช่ปะวะเออกูตกอังกฤษไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้า โอ้โหเย็ดโด ต้องมาเก่งแข่งคนจริงๆเหรอเนี่ย ปิงไม่แดกมาหาฮะบอกตรง ดูรถเขาแต่ละคันฟอร์ดทั้งนั้นกูอะไร บี เอ็ม มั้ง อ๋อนี่คือเบรก จะเบรกทำไมวะ นั่นแหละฮะมันต้องเป็นพวงมาลัยอย่างนี้มันถึงจะโหดฮะ มาว่าไงไอ้หนู กูได้ชนเขาไปหมด <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกเออนั่นแหละ มันแข่งออนไลน์จริงไหมวะ หรือว่ามันจัดคนแล้วมาให้เราเล่นเฉย เพราะเมื่อกี้มันไวมากเลยนะฮะ เฮ้ยอย่าอย่าเข้าสนาม ถือว่าปั้นโมเดลรถมันได้สวยมากๆเลยนะฮะยอมรับจริงๆค่าย อี เอ Electronic Arts นะครับไป โอ้โห จัดว่าหอมปากหอมคอแล้วนะฮะ ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันในโอกาสหน้ากับ channel นี้นะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปกันมากนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีงานทำเซิร์ฟ Minecraft กันเหมือนกัน อาจจะมีมาโปรโมทใน channel นี้มั่งนะฮะ ก็ขอให้ติดตามกันบ้างนะครับผม ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมชื่อมอสเดอร์ <laughs> บ๊ายบายครับ